โอ้ย ตายไปแล้วอยู่เด็ดหมดเลยโอ้ยสุดยอดครับ อยู่เด็ดเพียบครับอยู่เด็ดเพียบครับ เอาแล้วครับไอ้เฮียตายแล้วครับเต้แล้วครับเต้ตายแล้วครับ
เอาวันนี้ก็มีนะครับ
โอ้ยโดนครับโดนครับ โดนครับ
ฝั่งเหลืองนะครับฝั่งเหลืองครับ
โดนครับโดนครับโดนครับ
ตัวเองด้วยนะครับโอเคนะครับออกมาครับ ออกออกมาเลยออกมาเลยครับ
พี่ปลานะครับพี่ปลานะครับ
เจ็บผ้าแล้วครับเตะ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  ผ้าหน่อยเตะผ้าหน่อย ข้างหลังหลังเจ็บไปเลยเจ็บไปเลย โดนครับโดนโดน โดนครับโดนไปเลยโดนแล้ว โดนนะครับ ถูกกันหน่อยครับ เพชรหานะ เอ่อท่านที่ออกไปแล้วนะครับ standby รอไว้ได้เลยนะครับ
โอ้ครับอยู่กันจุกละหุกมากครับ
หลังจากจบเกมประมาณสิบห้านาทีเราจะเริ่มเกมต่อไปนะครับ
โอ้โหครับ เป็นสงครามที่มันมากๆ เทถึกกีครับเคยดูหนังไหมครับเทถึกกี เยอะมากๆครับเยอะมากๆยังมีกำลังเสริมครับ อืมครับมาเป็นครอบครัวครับมาเป็น family ครับ โอ้โห
อ้าวเสียงปืนเงียบไปแล้วนะครับ ไม่ได้ยินเสียงปืนแล้วครับ ไม่ทราบว่ายังมีคนอยู่หรือเปล่าไม่ทราบนะ